นวัตกรรมใหม่นะคะท่านผู้ชมนะคะของการรีวิวนะคะ <laughs> มื้อนี้นะคะปุ้ยมีรีวิวบักพริกค่ะนะคะผักไทยนะคะในสเปนนะคะเดี๋ยวมื้อนี้ปุ้ยจะพาท่านผู้ชมนะคะ มาแซ่บมาหนัวนะคะ กับ Saosurin papearn กันค่ะ นะคะวันนี้นะคะเราก็นะคะได้เมนูไทยอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะนั่นก็คือนะคะตำตีนไก่นะคะ จุงกะสวัสดีนะคะ สวัสดีแม่ออบางโอนะคะกรุบกรุบเนียค่ะนะคะ สวัสดีเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับช่อง Saosurin นะคะมื้อนี้ปุ้ยมีเมนูนะคะนำเสนอนะคะตำตีนไก่นะคะ ใส่นะคะ เม็ดกระถินค่ะพี่น้อง บอกเลยก็คือน้ำลายตาเป็นบอมือนี่นะคะปุ้ยจะมารีวิวนะคะผักนะคะ ผักไทยในสเปนนะคะ ซึ่งปุ้ยจะซื้อมา <laughs> แล้วก็มีบางอย่างนะคะที่เก็บมาจากสวนนะคะหากผู้ใดสนใจนะคะก็ทักกันหลังไมค์ได้ค่ะนะคะ นี่นะคะวันนี้นะคะปุ้ยได้ผักบุ้งนาด้วยค่ะท่านผู้ชม ฟินนี่คือแบบ ไม่ได้กินมานานแล้วค่ะ ตำกับพริกเผ็ดอีกเลย เบิ้งเลือกบักพริกค่ะเนี่ยนะคะ ยางงามค่ะพี่น้อง สเปนปลูกได้นะคะ นี่กับบักเขือ นี่ก็ แมงลัก นี่นะคะผักชีลาวผักบุ้ง ผักบุ้งปุ้ยก็นะคะ ปีนี้ปุ้ยปลูกนะคะผักบุ้งจีนนะคะ ผักบุ้งอะไรยังอะใบไผ่จีนนั่นแหละแล้วก็ผักบุ้งแก้วนะคะ ดูนะคะลำนะคะผักบุ้งแก้ว อันนี้นะคะผักบุ้งนา พริกก๋วยเตี๋ยวอ่ะ ฟิน ช่วงนี้นะคะกระถินพี่น้อง ช่วงนี้มันมีหลายฝากซื้อนะคะ ยามหน้าหนาวบ่มีกินเด้อค่ะ <laughs> มันจะหาซื้อยาก บางหม่องเขาก็ import มาขายง่ายอยู่นะคะ ซื้อช่วงนี้นะคะ ซื้อไว้แล้วก็เอาไปแช่ช่องฟรีซไว้นี่แกะคือปุ๋ยเนี่ยนะคะ แล้วก็ เอาไปแช่ช่องฟรีซเลยนะคะ กินได้ทั้งปี นี่ตะไคร้นะคะ ตะไคร้ก็งามนะคะ อลังการไหมคะ ผักเลยนี่นะคะก็งามอลังการนะคะ คนมารีวิวนี่ก็งามงามเลยค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> เห็นว่าต่างหูนะคะ import มาไกลมากเลย <laughs> มะกรูด <laughs> งามบ่ ไม่ต้องให้ใครชมนะคะ ชมตัวเองเป็นค่ะนะคะ งามในแบบฉบับของเฮานั่นแหละค่ะพี่น้องนะคะ ดูนะคะ สีผิวสองสีนะคะ เนี่ย อันที่แกะ อันมันบ่ได้ฟีนนะคะ มันต้องแกะกินยังไงนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมทักทายกัน แล้วก็มักก็อย่าลืมกดแชร์กันนำเด้อค่ะนะคะ ไปเบิ่งใกล้ๆ อ้าวเย้ย ช่วงนี้ข้าจะเข้าสวนนั่นแหละค่ะพี่น้อง ถอนหญ้า หญ้าขึ้นซ้ายขึ้นหญ้าขวานั่นแหละนะคะ ปีนี้ก็ปลูกนะคะ ผักนะคะ ตามออเดอร์นะคะ ใครที่สั่งจองไว้นะคะ <laughs> ปุ้ยก็เฮ็ดให้ตามจองอยู่ค่ะนะคะ แต่ปัญหาคือแบบ ปลูกผัก อันนึงใหญ่ อันนึงบ่ใหญ่ <laughs> มันใหญ่บ่พร้อมกัน ตำตีนไก่ อันนี้ผักชีลาวนะคะพี่น้อง มารีวิวผัก บักเขือ อ่อน ใส่กระปูนะคะ หอมกระปูแซ่บแซ่บ เสียงดูดคากระปู ราคาผักนะคะ ปีนี้ขึ้น ถึงขึ้นนะคะก็ซื้อกินไปเถอะนะคะพี่น้อง เพราะว่าซื้อจากคนสวนที่เขาปลูกเองนะคะ มันก็ถูกกว่าขึ้นห้างอยู่แล้ว บักพริกปีนี้ขายพริกแดงกิโลละ 12 บักเขือก็กิโลละ 5 ถึง 8 แล้วแต่เจ้านะคะ พวกแมงลักโหระพากะเพรานะคะ กิโลละ 10 แล้วแต่นะคะ อันใบมะกรูดกิโลละ 15 อันนี้ตะไคร้กิโลละ 5 กิโลละ 6 แล้วแต่เลย <laughs> แต่ละเจ้าราคาขายบ่คือกันนะคะ อันนี้ปุ๋ยพูดรวมๆนะคะ หากใครสนใจผักนะคะ ที่ปุ๋ยรีวิวนะคะ ทักมาหลังไมค์ได้นะคะ ปุ๋ยจะแนะนำหม่องซื้อ <laughs> หรืออาจจะเป็นนะคะ ในสวนปุ๋ยเองก็ได้นะคะ กรอบหวานอร่อย ช่วงหน้าร้อนนะคะ ต้องกินให้เต็มอิ่ม <laughs> มีเยอะก็รีบเก็บแช่ช่องฟิตนะคะ หน้าหนาวจะได้ไม่กินตลอด เพราะเราไม่ได้อยู่ใกล้ร้านเอเชีย ตำบักหุ่งหาจะมีผัก มันก็แซ่บ มารีวิวแค่นี้แหละไม่ได้กินข้าวหรอก เขานึ่งไว้แล้ว จะเอาไปกินเมนูอื่น <laughs> กินเขามันสิอิ่ม อันนี้เป็นเมนูกับแกล้มนะคะ ตำตีน